3 วิธีที่ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญโดยที่เราไม่ต้องออกกำลังกาย ข้อแรกนะครับ ให้เราดื่มน้ำให้เพียงพอ โดยเฉพาะน้ำเย็น เพราะการที่เราดื่มน้ำเย็นเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมันต้องใช้พลังงานในการปรับอุณหภูมิในร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ระบบเผาผลาญของเราเนี่ยมันทำงานได้สูงขึ้น วิธีการก็คือว่าให้เราดื่มน้ำให้ได้วันหนึ่งประมาณ 2.5 ถึง 3 ลิตร และที่สำคัญก็คือเราอย่าดื่มครั้งหนึ่งเนี่ยมากๆ แต่ให้เราเนี่ยจิบไปเรื่อยๆระหว่างวัน ส่วนข้อที่2นะครับ ให้เรานอนให้เพียงพอและนอนให้เป็นเวลา เพราะการที่เรานอนเพียงพอเนี่ยมันทำให้ร่างกายเราเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น จะลดความอยากอาหารนะครับ และที่สำคัญคือมันทำให้เราเนี่ยไม่อยากกินจุกกินจิก วิธีการก็คือว่าเราควรนอนให้ได้อย่างน้อยเนี่ย 7-8 ชั่วโมงต่อวัน และที่สำคัญนะคือก่อนที่เราเข้านอนเนี่ยเราควรงดเล่นมือถือประมาณ 1-2 ชั่วโมง ส่วนเรื่องที่ 3 เราควรกินโปรตีนให้เพียงพอในมื้ออาหารหลัก เพราะการที่เรากินโปรตีนเพียงพอเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มระบบเผาผลาญให้กับร่างกายเรา มันจะลดความอยากอาหารลดของหวานในระหว่างวันนะครับ วิธีการก็คือว่าให้เราพยายามเลือกโปรตีนจากแหล่งเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำ เช่นไก่ ปลา กุ้ง หรือถ้าเกิดใครไม่สามารถกินโปรตีนจากแหล่งธรรมชาติได้เพียงพอ การที่เราใช้โปรตีนเสริมเนี่ยก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะครับ เพราะอย่างตัวแงเองเนี่ยแงก็ใช้ All Plant Protein โปรตีนของ Amway ซึ่งมันเป็นโปรตีนที่ทำมาจากพืช เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีไขมัน เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆทำตาม 3 ข้อนี้นะครับ ภายใน 7 วันเนี่ยเราจะเซอร์ไพรส์กับรูปร่างของเราที่เปลี่ยนไปนะครับ อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบข้อมูลเกี่ยวเรื่องการลดน้ำหนักลดไขมัน อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ